รัฐวัชร์จัดให้
สวัสดีครับคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับ มาเที่ยวเรียนรู้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็เก็บเกี่ยวความสุขนะครับกับเมืองแห่งทะเลภูเขานะครับ ปั่นไปเลยครับ โดย Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ และคนที่จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้เราทราบนะครับ ก็มีคนเดียวเองครับ เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่พาเรามาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็คือคุณอนงค์สุภราวงศ์นะครับผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายสื่อสารการตลาดบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์สประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณพี่จูนโอ้โหน่ารักมาก พามาเที่ยวไกลถึงเลยมาครั้งแรกนะครับ
ยินดีค่ะ
อากาศดีดีครับ
ใช่ค่ะเราโชคดีด้วยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อีสานสวยค่ะ ก็มิตซูบิชิก็อยากจะพาพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ มาลองสัมผัสอากาศเย็นๆนะคะพร้อมกับฝนพรำเล็กน้อยที่จังหวัดเลยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วห้ามพลาดนะครับ เมืองไทยสวยจริงๆ โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะเชิญชวนคนไทยมาดูแลสุขภาพด้วยการมาเที่ยวเมืองเหนืออีสานเหนือแบบนี้ครับ
ค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะช่วงนี้เป็นเทศกาลผีตาโขนของจังหวัดเลยนะคะเราก็อยากที่จะส่งเสริมโปรโมทวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือว่าเราอยากจะเชิญชวนลูกค้ามิตซูบิชิค่ะที่ขับรถ Pajero Sport หรือว่ารถกระบะไททันนะคะได้ออกมาท่องเที่ยวทางไกลนะคะในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะก็ทริปนี้ก็เป็นที่จังหวัดเลยค่ะ
ก็เรียกว่าตรงกับความต้องการและความสนใจของคนไทยได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวด้วยนะครับ มีทริกหรือว่ามีอะไรแนะนำไหมครับ
ค่ะ
การเดินทางโดยรถยนต์อย่างไรให้ปลอดภัย มีความสุขสนุก แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แห่งการท่องเที่ยวได้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ แน่นอนนะคะ Mitsubishi Motors ก็อยากจะส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวนะคะแบบครอบครัวหรือว่าระหว่างเพื่อนฝูงนะคะโดยใช้รถยนต์เพราะว่า
โอ้สำคัญเลย
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าจุดมุ่งหมายไม่สำคัญเท่าช่วงเวลาที่เดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นนะคะก็ความสุขก็เกิดขึ้นได้ตั้งแต่การเดินทางนะคะ Mitsubishi ก็เราก็พัฒนายานยนต์ที่มีคุณภาพนะคะมีความปลอดภัยสูงสุดแล้วก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยค่ะได้enjoy สมรรถนะของMitsubishi Pajero Sport นะคะหรือว่า Mitsubishi Triton แล้วก็ขับทางไกลมีความสุขด้วยกับครอบครัวนะคะครั้งนี้ก็เลยมาที่จังหวัดเลยแล้วก็มาร่วมปั่นจักรยานค่ะเราทราบว่าเป็นไลฟ์สไตล์ใช่ค่ะเป็นไลฟ์สไตล์ที่คนไทยนะคะแทบจะทุกๆคนเนี่ยเราเวลาเราถามเนี่ยคือว่าเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่อยากจะทำซึ่ง
โอ้นี่ไฮไลต์เลยครับ ใช่ครับ
รถ Mitsubishi เนี่ยค่ะก็เหมาะมากที่จะขับมาทางไกลแล้วก็สามารถที่จะบรรทุกจักรยานมาได้นะคะทั้งครอบครัวอย่างน้อยก็2คัน3คันเราสามารถบรรทุกมาได้ด้วยรถ
เนาะโอ้โฮ
Pajero Sport นะคะอย่างคราวนี้ที่น้องๆมาก็ใช้ Pajero Sport ขับ Test Drive มาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ทราบว่าหลายท่านเนี่ยประทับใจในสมรรถนะแล้วก็ความสบายนะคะภายในถึงแม้ว่าจะขับทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรนะคะใช้เวลาสัก6ชั่วโมงนะคะมาถึงจังหวัดเลยก็ค่อนข้างไกลแต่ว่าก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเวลาขับแล้วก็อยากให้ลูกค้าหรือว่า ผู้นักปั่นชาวไทยได้ลองขับทางไกลนะคะมาปั่นจักรยานในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะ
จริงๆนี่กว่าจะมาถึงจุดหมายปลายทางนะครับเราก็แวะ ชมชิมเที่ยวตามจุดต่างๆได้โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะมากนะฮะ
เยอะมากค่ะ
พอมาถึงแล้วแบบมันปลอดภัยมันมีความสุขเนาะเราก็ได้ใช้ชีวิตกันอยู่ในรถนี่เป็นเหมือนบ้านอีกหลังนึงเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
และที่สำคัญเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเรียนรู้วัฒนธรรมตามรอยผีตาโขนนี่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
คนที่สนใจครับสามารถที่ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้กับทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทยได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ แน่นอนนะคะไม่ต้องเสียใจถ้าเกิดว่าครั้งนี้นะคะอาจจะไม่สะดวกที่จะมานะคะเพราะว่าทั้งปีนี้ค่ะเราจัดประมาณ22สนามนะคะสนามนี้เป็นสนามประมาณสนามที่6แล้วนะคะสนามหน้าค่ะอีก2อาทิตย์ก็ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
จะไปปั่นกันอีก
ใช่ค่ะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะลูกค้า Mitsubishi ทุกท่านนะคะหรือว่านักปั่นชาวไทยทุกท่านนะคะ
แล้วก็ผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่สนใจ
ใช่ค่ะมาร่วมปั่นจักรยานกับทาง Mitsubishi นะคะก็ขับรถมาเรามีที่จอดรถเตรียมไว้ให้นะคะแล้วก็นำจักรยานมานะคะเราก็จะมีเสื้อสวยๆมอบให้นะคะสำหรับลูกค้า
ใช่
Mitsubishi นะคะก็น่ารักค่ะถ้าเกิดว่าท่านใดมีลูกนะคะมาก็เราก็มีเสื้อของเด็กด้วยนะคะเตรียมไว้ให้ค่ะเดี๋ยวอาจจะเห็นภาพนะคะน้องๆที่ปั่นจักรยานก็มีจำนวนเยอะพอสมควรนะคะก็ปั่นเป็นครอบครัวก็เรียนเชิญครั้งหน้าที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ๋อ ก็ติดต่อรายละเอียดนะครับและสอบถามข้อมูลได้ที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะไม่ใช่แค่
ค่ะ
Mitsubishi หน่วยงานเดียวนะครับยังมีหน่วยงานอีกหลายภาคส่วนการท่องเที่ยวและก็จังหวัดต่างๆนะฮะที่ร่วมกันส่งเสริมอยากให้คนไทยสุขภาพดีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนรู้เรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยการแชร์ในออนไลน์นี่เองวันนี้ต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีสวยๆแบบนี้นะครับพี่อนงหรือว่าพี่จุนของเรานี่เองครับคราวหน้าเราเจอกันอีกเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะ
โอเคครับงั้นเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รัฐวัชร์จัดให้ รัฐวัชร์จัดให้ในวันนี้นะครับเรื่องแรกที่เราจะต้องพาไปติดตามชมนั่นก็คือการที่คนไทยทุกคนจะได้ร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการอนุรักษ์การแสดงชั้นสูงอย่างโขนให้เป็นมรดกของชาติสืบไป โดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดการแสดงโขนขึ้นเป็นประจำทุกปีตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการแสดงเป็นประจำโดยในปีพุทธศักราช 2559 นี้เลือกบทรามเกียรติ์ตอนพิเภกสวามิภักดิ์มาจัดแสดงในระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 พร้อมจัดการคัดเลือกนักแสดงตัวเอกรุ่นใหม่ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์และสถาบันการศึกษาทั่วประเทศจำนวน 4 ตัวละครคือตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และตัวลิงเพื่อร่วมการแสดงครั้งประวัติศาสตร์และส่งเสริมให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการอนุรักษ์เผยแพร่นาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยให้คงอยู่สืบไป ปีนี้ยังคงได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมากมาย อาทิ ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระผู้ช่วยเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และประธานกรรมการอำนวยการแสดงโขน ตอนพิเภกสวามิภักดิ์หม่อมหลวงปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดีรองประธานกรรมการ ศิลปินแห่งชาติ 3 ท่าน อาจารย์ประสิทธิ์ปิ่นแก้ว อาจารย์จตุพรรัตนวราหะ คุณพิสมัยวิไลศักดิ์ และอาจารย์ประเมศบุญยชัย ผู้กำกับการแสดงเป็นต้น ณ ห้องเทเวศ อาคารหอประชุมสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ได้รับความสนใจจากเยาวชนรุ่นใหม่ทั่วประเทศเข้าร่วมการคัดเลือกอย่างคับคั่งสำหรับปีนี้ครับ รัฐวัชร์จัดให้ งานนี้จัดขึ้นเพื่อยกระดับมาตรฐานวิชาชีพเสริมสวยของช่างผมไทยสู่ความเป็นสากลนะครับ โดยโรงเรียนเสริมสวยชลาชล จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพธุรกิจเสริมสวย และ Hair Passion Show 2016 แสดงผลงานการออกแบบแฟชั่นทรงผมของนักเรียน และพิธีมอบใบประกาศนียบัตรสำหรับผู้สำเร็จการศึกษา โดยได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ณ แจ้งวัฒนะหอชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาแจ้งวัฒนะ งานในครั้งนี้นะครับถือเป็นมิติใหม่แห่งวงการช่างผมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนเสริมสวยชลาชลเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ได้รับการแต่งตั้งจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน ภายใต้การกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรีให้เป็นองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ ในสาขาวิชาชีพธุรกิจเสริมสวย ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ให้ช่างผมทั่วประเทศผ่านการประเมินสมรรถนะ ทั้งนี้ดร.สมศักดิ์ชลาชลนะครับผู้ก่อตั้งโรงเรียนเสริมสวยชลาชล กล่าวย้ำว่าโครงการประเมินสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพนั้น จะสามารถทำให้พัฒนาสมรรถนะในการให้บริการลูกค้าที่ชัดเจนขึ้น และมีการจัดระบบมาตรฐานอาชีพเทียบเท่าสากล เป็นการยกระดับงานบริการของประเทศไทยอีกหนึ่งวิชาชีพ สร้างความมั่นคงให้บุคลากรที่อยู่ในสาขาอาชีพนั้น และก็เกิดความน่าเชื่อถือแก่ผู้รับบริการทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศอีกด้วย งานนี้ได้รับเกียรติจากนางงามและนางแบบระดับซูเปอร์โมเดลร่วมการแสดงแบบผมในครั้งนี้ด้วยครับ รัฐวัชร์จัดให้ งานสหกรุ๊ปแฟร์เทรดเอ็กซ์พอร์ตเอ็กซิบิชันครั้งที่ 20 ในปีนี้นะครับ นับว่าได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างดีมากๆ วันนี้รัฐวัชร์จัดให้เราจึงพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งผู้นำในกลุ่มตลาดเสื้อผ้าแบรนด์คุณภาพของคนไทย อย่างเอราวอนของบริษัท Celebrate West จำกัด ภายใต้เครือสหพัฒน์โดยเฉพาะแคมเปญเอราวอนยูคืออะไรและมีความน่าสนใจอย่างไรไปชมกันเลยครับ
สินค้าเอราวอนเป็นแบรนด์แฟชั่นครับที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของวัยรุ่นคนไทยครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่น ซึ่งเราก็มองว่า มันเป็นแบรนด์ที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องทุก ๆ เรื่องไลฟ์สไตล์ไม่ว่าวัยรุ่นจะไปไหนไปเที่ยวไหนหรือจะทำอะไรเนี่ยจริงเรามองว่าเราพยายามจะเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของทุก ๆ กลุ่มที่มองเกี่ยวกับสินค้าแฟชั่นสำหรับผู้ชายและก็ผู้หญิงครับปัจจุบันสินค้าเนี่ยมีเราจะเน้นที่กางเกงครับแล้วก็มีจริงๆแล้วก็มีเสื้อผ้าต่างๆด้วยแต่จะโฟกัสหลักที่กางเกง มีขายที่ ในประเทศไทย แล้วก็ตอนนี้กำลังขยายไปตรง AEC ก็คือมีที่ ลาวแล้วก็ที่กัมพูชาด้วยครับตัวสินค้าเราเนี่ยเราตอบโจทย์เรื่องไลฟ์สไตล์คือว่าลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อทาง Facebook ก็ได้ทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ทางเว็บไซต์ก็ได้ ซึ่งเรามองว่าไลฟ์สไตล์คนเนี่ยกำลังเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยต้องการความรวดเร็วครับซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่แค่กางเกงหรือเสื้อผ้าอย่างเดียวละที่ต้องเดินไปที่ห้างซื้ออย่างเดียวแต่เรามองว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อเสื้อผ้าเอราวอนได้ ในงานเนี่ยมีทั้งหมด 3 เรื่องราวครับเรื่องราวแรกคือเรื่องราวของยีน ก็เป็น couple ยีนก็คือยีนที่เป็นสำหรับวัยรุ่นที่เป็นชายทั้งชายและหญิงแคมเปญที่ 2 คือเรื่องของ lightweight workday ก็คือกางเกงทำงาน ที่ทรง super skinny fit แล้วก็ใส่แล้วสบายครับสามารถใส่ไปทำงานได้ทุกๆวันอย่างเงี้ยและแคมเปญสุดท้ายที่เราจะโฟกัสมากก็คือเรื่องของ เอราวอน U คำว่า U มาจากคำว่า University กับ Uniform ซึ่งเรามองว่ากางเกงสีดำเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะสมัยนี้กางเกงสีดำมันไม่ใช่แค่กางเกงสีดำเนี่ยมันเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของนักศึกษา แล้วก็คนทำงานเนี่ยซึ่งไอตัวเอราวอนเนี่ยตอบโจทย์มากในเรื่องของนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อผ้า pattern แล้วก็นวัตกรรมที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถไม่ต้องดูแลรักษามากเท่าไหร่ก็คือสามารถตื่นมาแล้วก็ใส่ไปเรียนได้เลยครับแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่ทำมาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำไม่ทำโดยคนไทยทั้งหมดผลิตภัณฑ์ของไทยทั้งหมด ก็จริงๆเราก็มองว่าอยากให้คนไทยสนับสนุนอยากให้คนไทยใช้สินค้าไทยที่ดีๆนะครับเป็นพรีเมียมในราคาที่ reasonable price ซึ่งเรามองว่า ถ้าวันนี้คนไทยไม่ใช้ของไทยแล้วจะไปใช้ของประเทศอะไร
รัฐวัชร์จัดให้